สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม Magnum G11 นะครับ เป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานเราจะต้องตรวจเช็คจุดไหนบ้างนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องที่สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ใครที่ใช้งานแล้วเครื่องเร่งไม่ได้เร่งแล้วดับ
พาลองเครื่องแมกนัม G11 ครับ
เครื่องไม่มีแรงก็ลองไปแก้ไขตามวิธี
รุ่นใหม่ ล่าสุด
ตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ
สวยงามครับ
เราจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยให้พ่อทำงานต่อได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็จะมาฟังเสียงเครื่องเดิมๆจากโรงงานครับ ยังไม่ได้ทำอะไรครับ
ได้เครื่องมาครับ
เครื่องใหม่บางทีเราก็ต้องมาแกะมาปรับแต่ง
ระบบเบนซิน
เล็กๆน้อยๆครับ เพื่อให้มันใช้งานได้ดีครับ
จะทดสอบครับเสียงเดิมจากโรงงาน เขาน่าจะลองเครื่องมาให้แล้วครับ บริษัทตอนนี้เขาลองมาแล้วเห็นท่อเสียเปียกๆครับน่าจะลองมาแล้ว เดี๋ยวเราลองต่อครับ เป็นโชคครับ เปิด กดขึ้นครับเปิด off on on กดลง on กดลง แรก ตอนนี้เขาบอกบาร์ก่อน เห็นไหมล่ะ อีกไปเปิดไฟนะมืด
อะไรพ่อ
ให้พี่อีกไปเปิดไฟนะมืด
โอเค
อยากใต้เท้าเด็ก ที่บติด เปิดทางไหนกันเนี่ยวะ เริ่มสับสนละ สตาร์ทเครื่องก่อนใช้งานเอาตัวจุกออกก่อนนะครับ ไม่ติด
ไม่ได้ตื่นเบิด
ขอดู ไฟหัวเทียนก่อนนะครับ ว่าเปิดสวิตช์ไปข้างไหนกันเนี่ย น้ำมันยังไม่ขึ้น โอเคถูกแล้ว กดลงคือเปิดนะครับ น้ำมันเรายังไม่ขึ้น เครื่องใหม่ ยังไม่จะติดก็ดันโชกกลับครับติดเครื่องครั้งแรก เดี๋ยวรอน้ำมันขึ้น น้ำมันไม่พอครับ จะลองจูนไหมครับอย่างละรอบครึ่ง หมุนปิดไปก่อน เพราะเครื่องมัน หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่งหน่อยๆครับ หมุนปิดไปเหมือนกัน หมุนมารอบครึ่งเหมือนกัน ลองดู หนึ่งรอบ ครึ่งรอบตรงนี้ ลองดูไหม โอ้ มันยังไง ก็จะมาหาสาเหตุครับเครื่องใหม่ๆทำไมมันเร่งไม่ได้ เร่งแล้วเหมือนจะดับ ตัวกันแรงม้าตัวกัน คอคาบูตัวนี้ก็ออกแล้ว จะดูท่อไอเสียก่อนอื่น ว่าเขาได้ กั้นไว้ไหม
สำหรับรุ่นนี้นะครับก็ไม่มีที่กั้นท่อไอเสียนะครับที่เป็นรูเล็กๆนะครับที่ ไว้กั้นท่อไอเสีย
ท่อไอเสียก็ประมาณนี้
เพื่อควบคุม แรงม้านะครับ
ก็ไม่ได้ตันอะไรนะ นี่ก็ ไม่มีที่กั้น ท่อนะครับรุ่นนี้ ที่กั้น เป็นซองแหวน เดี๋ยวจะประกอบท่อคืน ที่กั้น ถอดดูชุดคาบูครับ มันเป็นอะไรกันเนี่ย มันมีที่กั้น แรงม้าอีกไหม รุ่นนี้ใช้ของแมกนัมนะครับ เครื่องใหม่ๆก็มาลื้อซะละ ถอดค่อยๆถอด น้ำมันกระจายเลย ฉีดน้ำมันก่อน ถอดคาบูครับนี่เจอแล้วครับสาเหตุ รุ่นนี้ มีที่อุด ใต้คาบูอีกหนึ่งตัวครับต้องเอาออกครับ เห็นไหมขาวๆ ครับ ทำไมเครื่องแมกนัม G11 ถึงไม่แรงครับทำไม มีที่อุดตรงนี้แล้วก็ มีสรุปคือมี2ตัวครับ มีที่อุด ตรง คอคาบูหนึ่งชิ้นแล้วก็ ใต้คอลมอีกครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับตรงนี้ อีกหนึ่งชิ้นจะอยู่ตรงนี้ ต้องเอาออกครับเวลาใช้งาน เอาออกครับ เครื่องเราก็จะแรงก็จะใช้งานได้ปกติครับ ก็จะมีเครื่องบางรุ่นนะครับที่เขาใช้
ก็ประกอบเข้า
อุดที่ปากท่อไอเสียนะครับต้องเช็ค
สองชิ้นนี้ไม่ต้องใช้นะครับ
ทั้ง2จุดนะครับทั้งคาร์บูเรเตอร์แล้วก็ท่อไอเสียนะครับ สำหรับใครที่ซื้อเครื่องมาใหม่ ก็จะประกอบคาบูคืนเหมือนเดิมครับ ถอดออกแล้วก็ใส่ ตัวนี้ สูญญากาศครับอยู่ข้างบน ตัวนี้สายน้ำมัน อยู่ข้างล่างครับ น้ำมันออกเลย แล้วก็ใส่ ขาคันเร่งก่อนครับตัวข้างในครับ ตัวนี้เป็นยางโชค ใส่ขาโชคครับ ใส่ก็เหมือนกับใส่กับตัวเหมือนตอนถอดออกนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ระวังตัวนี้มันหนีบเข้ากับคอนะครับเวลาใส่ ตัวดำๆเนี่ย ก็กดคันเร่งครับให้คาบูเข้าร่อง ให้เข้าง่าย ระวังสายหนีบนะครับกับคอ ตรงนี้ ระวังมันหนีบสายน้ำมันครับ เอาสายน้ำมันออกค่อยหมุนเข้านะครับ ระวังสองที่ แล้วก็ยางข้างล่างตัวนี้เห็นไหมครับ สังเกตไหมตรงนี้ ยางมันจะ เข้ามาหนีบที่คอชอบหนีบเข้าคาบูครับ สองจุดครับเวลาประกอบคาบู ก็จะมาลองเครื่องครับ หลังจากที่ก็ถอดที่กั้นคอคาบูออกครับ เมื่อกี้ ที่เร่งแล้ว เหมือนน้ำมัน ไม่ขึ้นเร่งแล้วดับ มา เปิดสวิตช์ ลงล่าง ด้วย เร่งได้ปกติแล้ว โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกติ แก้ไขเครื่องไหม ไม่มีแรง G11
ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ที่เหลือก็ประกอบใส่เหมือนเดิม
Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ